เดี๋ยวเถอะอย่ารบกัน มาไล่หมาให้หมู่ ปู่มึงรบกันอะไร เดี๋ยวนะ เสียงใครทางนู้นอีก
ฮะ
โอ้ไล่เอาเด้อเด้อใครก็ได้
หมามากเธอไว้เงียบอยู่
ถ้ามีเลี้ยงไว้
หลายยิ่งกว่าฝูงหัวใคร
งัวหมู่ฉันด้วยนี่
หมาใครหมาอีจี้สำลีเนี่ย
อีตำลี เสียงใครนะมันพูดอยู่จน
ยับเลย
เมื่อเด็กน้อยเล่นกันไม่มีนะ
พี่ขอโทษ
ทางหน้าเองไม่ใช่เนี่ยหมา
หืม
เอาหมามาได้เนี่ยหมาเขาสีเขียวหมาเขา
โอ้
แกหมาจะเอาหมามากี่ตัว
มันเป็น ก็นี่ขาวนี่ตัวหนึ่งก็หมูดำๆ
โอ้นุ่นไม่ใช่อันนุ่นหมานุ่น
หมาตั้งหลายตัวหมาตั้งไปบนหนึ่งเม็ด
ทำไรนะ เออ
ไม่ได้ยินดอกตูด
เมียมัว
ตูดมียายคืออย่างข้านี่แหละไม่ได้ยินดอก
เนี่ย
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันจนถึงตอนนี้ พี่มีแต่รักกิจ รักมากขึ้นเรื่อยๆ จนพี่คิดว่า
หุ่นตัวนุ่นจะไปปิ้งกินนั่นที่ว่ามา ล่ามไว้ตรงนั้นเนี่ย ฮะนะ
เออ ไอ้ตูดไอ้ตูดไม่ได้มา
เช็ดเช็ด เนี่ย
ไอ้ตูดไปนู่นทางนายมาเนี่ย หมูนี้แหละ ไปยัดหาตะไคร้หมูกูซะหนาพวกมึง
<coughs>
อันนี้ก็จะปลูกทำหาอะไรปลูกดักปล่อย
ไม่จะปล่อยมันนั่นเลยจะเอาอันอื่นใส่
ตายนี่
จะให้มันตายเอง นี่ที่ไม่เอาน้ำใส่ จะเอากระมัง เจ๊ก็ดูอะไรดอกหนังเรื่องอะไร
นิยาย ฟังนิยาย เลี้ยงถูกลูกอย่างเงี้ยนะ
ก็หนูถุงจังนี่มีอยู่นี่น่ะมันบินมาเจ้านุ่นน่ะนะ
นั่นกะละมังอะไรเนี่ยลืมไปหมด
กระมังที่ใส่ด้วงตอนนั้นดิ
เลี้ยงด้วงเนี่ย
เลี้ยงแต่นานแล้วดิ
ตูดมันรั่วไหมนะ
ตูดอะไรอะ
ตูดกะละมัง
ไม่รู้อะถ้ารู้อะจ่อเอาเดี๋ยวนี้ จนปลูกผักอันจ่อเอา ไปปลูกผักอันนี้ อันนี้ไม่รู้จักอันดอกนั่น กระมังดีมากเลย เนี่ยเสียงใครคนไล่หมาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนี่
ยัก
ไปทางนู้นนี่คนนั้นเมื่อกี้นี่หายไปไหนล่ะ
นู่นไปดูวัว
เออน่าจะใช่
กลัวมันเข้าป่าไผ่เขา
มันพูดรู้เรื่องเลยเนี่ย
จะวาดโดนเดี๋ยว
วันนี้ไม่ต้องไปทางไหนใช่ไหมแถวนี้ใช่ไหม
ไป อยู่นี่กินน้ำไหนแล้ว
เออ
ต้องไปกินน้ำนู่นหนอนใต้ไหล
เออ
หมาข้านี่แหละ
หมาแก่ไรหนุ่นงัวฉันไล่งัว อย่าเสริญขึ้นเด้อคือเจ้าของหลาย
เจ้าของไม่เสนขึ้นดอก
เสริญลง
แค่ทำหาว พี่ชายเคยมาเยี่ยมเยียนเจอทีไม่ดำไปหน่อยก็ต้องรีบไปงานศพ
เออ ยังไม่ได้ไปเข้าจักวันแล้วงานศพ
ไปฟังพระทุกคืนแต่ถ้าไม่ไปมันก็จะไม่คือ
ไป ไล่หมาก่อน มึงมาทำไมตรงนี้ บ่อนนั่งเล่นดินี่ ไป